โจทย์ข้อนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆของ trennbare Verb แล้วก็เอามาเติมกันค่ะ คำศัพท์คำแรกคือ vorbereiten แปลว่าเตรียม abwaschen แปลว่าล้าง anmachen แปลว่าเปิด einkaufen แปลว่าไปซื้อของ zurückkommen แปลว่ากลับมา mitbringen แปลว่านำมา aufräumen แปลว่าทำความสะอาด anrufen แปลว่าโทร Fernsehen แปลว่าดูทีวี aufhängen แปลว่าแขวน ausleeren แปลว่าทำให้ว่าง ประโยคแรกนะคะ Jeden Morgen muss ich früh aufstehen ทุกๆเช้าเนี่ยฉันต้องตื่นแต่เช้าเลย ต่อมาเราเลือกใช้คำว่า vorbereiten ที่แปลว่าเตรียมนะคะ จะได้ว่า Jeden Tag bereite ich das Frühstück vor แปลว่าทุกๆวันเนี่ยฉันต้องเตรียมอาหารเช้า ถัดมาจะใช้คำว่า abwaschen Danach wasche ich das Geschirr ab แปลว่าหลังจากนั้นฉันก็ล้างจาน ต่อมาใช้คำว่า anmachen ที่แปลว่าเปิด ก็จะได้ว่า und mache die Waschmaschine an แปลว่าฉันก็ไปเปิดเครื่องซักผ้า หลังจากนั้นใช้ verb คำว่า einkaufen ค่ะ ที่แปลว่าออกไปซื้อของ ก็จะได้ว่า dann muss ich einkaufen ข้อนี้ไม่ได้เอา verb มาแยกนะคะ เพราะว่ามี Modalverb คือคำว่า muss เพราะฉะนั้น verb หลักไปอยู่ท้ายประโยค verb เต็มไม่ต้องแยกค่ะ ต่อมาเราใช้ verb คำว่า zurückkommen นะคะ จะได้ว่า um 13 Uhr kommen die Kinder aus der Schule zurück Die Kinder เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ kommen หลังจากนั้นใช้ verb คำว่า mitbringen ที่แปลว่านำมาค่ะ ก็จะได้ว่า Manchmal bringen sie Freunde zum Essen mit แปลว่าบางครั้งเด็กๆก็พาเพื่อนมาทานอาหารที่บ้าน ต่อไปใช้ verb คำว่า aufräumen ที่แปลว่าทำความสะอาดค่ะ ก็จะได้ว่า sie spielen dann und ich räume die Küche auf แปลว่าพวกเด็กๆก็เล่นกันนะคะ แล้วฉันก็ทำความสะอาดห้องครัว ต่อไปใช้ verb คำว่า anrufen ค่ะ ถ้าอ่านทั้งประโยคนะคะ ก็จะได้ว่า Ich räume die Küche auf, putze, bügelt, rufe beim Arzt oder in die Schule an. Putze ก็แปลว่าทำความสะอาดนะคะ bügeln เนี่ยจะแปลว่ารีดผ้า หลังจากนั้นใช้ verb คำว่า Fernsehen ที่แปลว่าดูทีวีค่ะ จะได้ว่า später sehen die Kinder fern หลังจากนั้นเด็กๆก็ดูทีวี Ich hänge die Wäsche auf จะแปลว่าฉันนำผ้าที่ซักแล้วเนี่ยไปแขวนหรือว่าไปตากนะคะ ตัวสุดท้ายจะใช้ verb คำว่า ausleeren จะได้ว่า und leere die Mülleimer aus แปลว่าฉันจะนำขยะไปทิ้งค่ะ ก็คือการทำให้ถังขยะว่างนั่นเอง